หลายคนอาจจะสงสัยว่าการโดนทัวร์ลงนั้นน่ากลัวจริงไหมจนกระทั่งใครหลายๆคนนั้นไม่กล้าลงมือทำอะไรเพราะกลัวโดนทัวร์ลง สำหรับผมผมมองว่าถ้าหากสิ่งที่เราทำนั้นมันเกิดประโยชน์กับผู้อื่นมันดีมันถูกต้องเราไม่ต้องกลัวการโดนทัวร์ลงครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับที่โลกนี้จะมีคนที่ชอบเราและไม่ชอบเราถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงสเกลก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น และถ้าหากว่าคุณมีจุดใดจุดหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนถ้าเกิดว่ามันถึงจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดที่ทำให้คนเนี่ยเล่นงานคุณได้แม้กระทั่งว่าคุณทำดีร้อยครั้งแต่พอทำเสียแค่ครั้งเดียวเสียครั้งเดียวนั้นก็จะเป็นจุดที่ทำให้คุณถูกเล่นงานได้ผมค่อนข้างจะชอบคำพูดหนึ่งของอาจารย์เฉลิมชัยครับอาจารย์เฉลิมชัยเคยพูดไว้ประมาณว่าคนชอบกูก็เยอะคนไม่ชอบกูก็เยอะแต่คนที่ไม่ชอบกูนั้นมันทำอะไรกูได้บ้างมันทำให้กูหูหนวกตาบอดไหมมันทำให้กูแขนขาด้วนไหมมันทำให้กูวาดรูปไม่ได้ไหมก็ไม่ใช่กูก็ยังวาดรูปได้ตามปกติคนไม่ชอบเขาก็แค่ไม่ชอบเราแค่นั้นเองแต่เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ เอาจริงๆแล้วบางครั้งการโดนทัวร์ลงนั้นก็อาจจะกลายเป็นเรื่องดีซะด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาคุณโดนทัวร์ลงนั้นก็จะมีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะคนว่าก็จะเยอะคนชมก็จะเยอะคนให้กำลังใจก็จะเยอะ แต่ว่า เอ ไอ เวลามันจับนั้นมันไม่ได้จับหรอกว่าคนที่มาแสดงความคิดเห็นนั้นเขามาต่อว่าหรือว่าเขามาชื่นชมมันก็แค่จับว่าคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะมันก็เลยเพิ่มยอด engagement ให้กับโพสต์นั้นด้วยนี่อาจจะกลายเป็นข้อดีซะด้วยซ้ำสำหรับคนที่โดนทัวร์ลง และบางคนนั้นเวลาโดนทัวร์ลงกลับมีผู้ติดตามมากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าในช่วงที่คุณโดนทัวร์ลงนั้นมันจะมีบางส่วนที่ unfollow คุณแต่ว่ามันจะมีบางส่วนที่รู้จักคุณมากขึ้นเพราะว่าพอโดนทัวร์ลงปุ๊บมันกลายเป็นกระแสคนที่เคยไม่รู้จักคุณเขาก็รู้จักคุณบางคนที่เขาไม่รู้จักคุณแต่เขาเห็นคุณแล้วเขาชอบเขาก็มา follow คุณมากขึ้นก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเสีย unfollow บางส่วนไปแต่กลายเป็นว่าคุณจะได้คนที่ follow กลับมามากขึ้นก็เลยกลายเป็นว่าพอโดนทัวร์ลงกลับกลายเป็นข้อดีไปซะงั้น สุดท้ายหลายๆคนอาจจะมองว่าคำพูดของผมนั้นไม่น่าเชื่อถือเพราะว่าผมไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงแต่อันที่จริงแล้วสิ่งที่ผมเอามาพูดนั้นเกิดจากการที่ผมเอาไปศึกษาคนที่มีชื่อเสียงหลายๆคนรวมทั้งผมเคยพูดคุยกับคนที่มีชื่อเสียงหลายๆคนด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดนั้นมันก็เกิดจากการที่ผมได้พูดคุยแล้วก็ได้รวบรวมสิ่งที่หลายๆคนที่มีชื่อเสียงนั้นเขาได้คิดครับ สุดท้ายผมขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าถ้าหากว่าสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์กับผู้อื่นไม่ต้องกลัวโดนทัวร์ลงครับเพราะสุดท้ายแล้ววันเวลาจะพิสูจน์เองว่าสิ่งที่คุณทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีถึงแม้ว่าบางช่วงคุณจะโดนทัวร์ลงแต่สุดท้ายแล้วความจริงก็จะเปิดเผยในที่สุดครับ